สภาพปัญหาผู้ติดยาเสพติดและแนวทางแก้ไข เป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้เชิญครับ สวัสดีครับ พบกันวันนี้ผมมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผู้ติดยาเสพติด ในสภาพปัจจุบันเปรียบเทียบกับผู้เสพยาเสพติดเมื่อในครั้งปีที่ผ่านมา ก่อนอื่นผมขอเท้าความก่อนว่า ปัญหาผู้ติดยาเสพติดณปัจจุบัน นับแต่จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น มีสาเหตุอย่างไร กล่าวคือ ก่อนปี 2564 มีกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด ที่เป็นฉบับหลักก็คือ พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ปีพุทธศักราช 2522 ซึ่งมีบทบัญญัติเกี่ยวกับผู้เสพยาเสพติด ก็คือยาบ้า ซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ไว้ในมาตรา 91 มีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือน ถึง 3 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 บาท ถึง 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2564 รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด ได้มีการรวบรวมความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหลายๆฉบับมาไว้ในฉบับเดียวกัน รวมเรียกว่าประมวลกฎหมายยาเสพติดสำหรับความผิดฐานเสพยาเสพติดหรือเสพยาบ้า มีบัญญัติไว้ในมาตรา 104 และมีบทกำหนดโทษอยู่ในมาตรา 162 มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งเห็นได้ว่าบทบัญญัติในความผิดฐานเสพยาเสพติดหรือเสพยาบ้าในปัจจุบันซึ่งเป็นฉบับประมวลกฎหมายยาเสพติดปี 2564 ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีอัตราโทษที่ต่ำกว่าโดยพระราชบัญญัติยาเสพติดถึง 3 เท่า
ก็จะเห็นได้ว่าประมวลกฎหมายยาเสพติด มาตรา 162 ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบันไม่มีอัตราโทษขั้นต่ำ ดังนั้นเวลาศาลมีคำพิพากษา ซึ่งในทางปฏิบัติจริงตามตัวอย่างคดีที่ผ่านมาศาลก็จะลงโทษจำคุกไม่เกิน 2 เดือน ปรับไม่เกิน 2,000 บาท จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง คงจำคุก 1 เดือน ปรับ 1,000 บาท ก็โดยประมาณนี้นะครับ เมื่อนำมาตัวมาควบคุมนะครับ หรือว่าหากนำตัวมาควบคุมไว้ 1 คืน ก็จะหักอัตราโทษปรับออกจาก 1,000 เหลือ 500 นะครับ หรือหากขังไว้ 2 คืนนะครับ ก็จะหมดพอดีนะครับ เป็น 1,000 บาทนะครับ หรือว่าหากกรณีที่จับกุมตัวมาส่งตัวฟ้องทันทีนะครับ อัตราโทษปรับ 1,000 บาทหากจำเลยนะครับ หรือผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีเงินค่าปรับจำเลยก็จะขอทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับจากนั้นก็ปล่อยตัวกลับบ้าน ก็โดยประมาณนี้นะครับ สเต็ปของคำพิพากษาในคดีเสพเท่าที่ผ่านมานะครับ
จึงส่งผลให้คดียาเสพติดพุ่งขึ้นอย่างมาก มีอัตราผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยจำนวนเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่า และมีปริมาณผู้เสพยาเสพติดโดยเฉลี่ยประมาณเพิ่มขึ้นโดยประมาณ 20 เท่า ซึ่งโดยเฉลี่ยมีอยู่ในเกือบทุกหมู่บ้าน โดยจะเห็นได้ว่าผู้เสพยาเสพติดที่ก่อให้เกิดกระทบต่อครอบครัวต่อญาติและต่อสังคมโดยรวม มีโดยเฉลี่ยหมู่บ้านละประมาณ 1-2 คน ส่วนที่กระทบกับญาติแต่ไม่กระทบต่อสังคม มีโดยประมาณหมู่บ้านละ 5 ซึ่งหากเทียบในภาพรวมของระดับตำบล ผู้ปริมาณจำนวนผู้เสพยาเสพติดที่มีผลกระทบต่อ สังคม โดยเฉลี่ยประมาณตำบลละ 50 รายถึง 80 ราย และโดยเฉลี่ยในภาพรวมทั้งอำเภอ ประมาณ 300 ถึง 500 ราย หรือ 500 คน เฉพาะจำนวนที่ กระทบต่อสังคม ในอีกส่วนหนึ่งที่ไม่กระทบต่อสังคมแต่มีผลกระทบต่อครอบครัว หรือคนใกล้ชิด ก็มีจำนวนถึง 2 เท่าหรือ 3 เท่า ของจำนวนผู้ที่มีผลกระทบต่อสังคม จะเห็นได้ว่า ปริมาณจำนวนผู้ เสพยาเสพติด และ ผู้ค้ายาเสพติด มีจำนวนเพิ่มขึ้น ทั้งนี้สาเหตุโดยรวมตามที่ กระผม ทำหน้าที่พนักงานสอบสวน มีปริมาณเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า ส่งผลให้ยาบ้าหรือยาเสพติด ลดลง ลดราคาลงโดยเฉลี่ยปัจจุบัน ตกเม็ดละประมาณขั้นต่ำสุด 20 บาท ถึง 50 บาทโดยประมาณ นี่จะเห็นได้ว่า ปริมาณยาราคายาเสพติด ลดลง ทำให้ เด็กเยาวชนหรือผู้เสพ เข้าถึง ยาเสพติดได้ง่าย ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อ สังคมโดยรวม
ผมมีข้อแนะนำแล้วก็วิธีการอีกแนวทางหนึ่งก็คือ สำหรับในเรื่องของการ ปราบปรามการจับกุมตัวมาดำเนินคดี ถือว่าไม่ได้ผล เนื่องจาก มีอัตราโทษต่ำ สำหรับผู้เสพยาเสพติดนะครับ ก็วิธีทางแก้ซึ่งน่าจะ ดีกว่าที่เราจะต้องไปทำการจับกุมนะครับ ในส่วนป้องกันเราไม่ต้องพูดถึงมันเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ป้องกันเราเป็นหน้าที่อีกส่วนหนึ่งแต่ว่า ในเรื่องของการปราบปราม ไม่ได้ผล เพราะเนื่องจากมีอัตราโทษก็คือกฎหมาย มี บัญญัติไว้ในเรื่องของประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ย มีอัตราโทษที่ต่ำ คือเอาไปควบคุมหรือขัง ไม่กี่วัน ก็ ปล่อยตัวออกมานะครับเพราะว่า ทางสังคม ญาติคนใกล้ชิดก็ได้รับผลกระทบเหมือนเดิมนะครับ วิธีทางแก้
คือเราก็กันตัวนะครับ กันตัวออกห่างจากบุคคลเหล่านี้ซะนะครับ ก็ให้เขาไปอยู่โลกของเขาต่างหากนะครับ ไปอยู่ส่วนตัวก็คืออย่าง เรามีบ้านอยู่ใกล้กัน เราก็ต้องทำรั้วทำกำแพง ไม่ต้องไปยุ่งไปวุ่นวาย เป็นโลกของใครของมัน ชีวิตใครชีวิตมันประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าการจับกุมจับไปก็เหมือนเดิม มันซ้ำซากนะครับ ซ้ำซาก เพราะในเรื่องการซ้ำซากนี่ศาลก็ไม่ได้มองอยู่แล้วประเด็นนี้นะครับ ถึงแม้จะรอการลงโทษก็ยังรอแล้วได้อีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้ดี ซึ่งเพราะว่าปัญหาที่ญาติหรือว่าสังคม ต้องอยู่กับคนกลุ่มนี้ประจำนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าญาตินะครับ เราก็ต้องกันตัวออกจากคนนี้ซะ คนที่เสพยานะครับ คนที่ก่อเสพยาแล้วก็ก่อให้เกิดความเดือดร้อนกระทบต่อสังคมหรือว่าบุคคลอื่นนะครับ ถ้ามันรุนแรงก็จับตัวดำเนินคดีหลายๆข้อหาไปนะครับ แต่โอกาสที่บุคคลกลุ่มนี้ที่จะไปก่อเหตุรุนแรง มันก็มีน้อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนใกล้ชิด คนในครอบครัว แล้วก็สังคมนะครับ คือพอรำคาญนะครับ เราต้องกันนะครับ กันตัวเอง กันตัวเขาด้วยนะครับ นี่คือวิธีการที่ดีที่สุดในขณะนี้นะครับ สำหรับข้อแนะนำนะครับ ส่วนในเรื่องของมาตรการทางกฎหมายก็ค่อยมาทีหลังนะครับ ลัดหลั่นกันไปทีหลังอีกต่างหากนะครับ เพราะว่าถ้ารอกฎหมายมันไม่ทันการ เพราะกฎหมายก็ถือว่ามีอัตราโทษอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็สำหรับผมก็คงจะมีเรื่องประเด็นเกี่ยวกับของการปฏิบัติข้อแนะนำข้อกฎหมายเกี่ยวกับผู้เสพยาเสพติด ก็คือเสพโดยเฉพาะในเรื่องของยาบ้าเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมา ก็ขอให้ท่านมีอายุวรรณะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดไปนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ